ขอจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง แล้วก็เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะคำถามที่ตามมาตอนนี้คือจะได้เงินเมื่อไหร่จะได้เงินวันไหนธกสโอนตรงอย่างไรและขั้นตอนในการจ่ายเงินเป็นอย่างไรค่ะตอนนี้ลำดับขั้นตอนในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่หรือไฟเขียวออกมาเฉยๆแล้วพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับการจ่ายเงินตรงจุดตรงใจหรือไม่วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศเลยนะคะติดตามแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีแล้วก็เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังค่ะสรุปรายละเอียดคร่าวๆเลยนะคะคณะอนุกรรมการด้านการผลิตค่ะหรือว่านบขด้านการผลิตของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเคาะเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า เป็นไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่เกิน สิบ ไร่วงเงินสูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อครัวเรือนถึงแม้ว่าข่าวดีตอนนี้จะมีการประกาศและก็ไฟเขียวอนุมัติจากนบขด้านการผลิตชุดเล็กแล้วนะคะแต่เรื่องนี้ยังต้องมีการส่งต่อเข้าที่ประชุมนบขชุดใหญ่โดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมอีกครั้งหนึ่งและก็ต้องมารอลุ้นว่าถ้าหากนบขชุดใหญ่อนุมัตินะคะส่งต่อการประชุมครม.และบอร์ดธกสมีการอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเกษตรกรชาวนาก็จะได้รับการจ่ายเงินตรงนี้อย่างแน่นอนส่วนถ้าหากนบขมีการทบทวนในเรื่องของวงเงินที่จะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนต่างๆที่จะมีการเสนอในลำดับต่อไปอย่างไรก็ตามข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนามีความเป็นไปได้นะคะว่าจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือผ่านมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้องรอติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดค่ะ
ก็ยอมรับว่าผมก็สุดตัวแล้วนะครับก็ก็ผลักดันสุดตัวนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนานะครับหลังจากนี้เข้าใจว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยคงจะเป็นรบของคณะใหญ่เขาจะรับความคิดเห็นและข้อเสนอที่ผมและคณะอนุกรรมการเนี่ยได้เสนอไปนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาได้โดยเร็วที่สุด
ขยายเป็นสองพันหรือเปล่าคะตัวเลขอะค่ะขอตัวเลขเลย
ผมเสนอไปที่พันสอง เพราะว่าต้องต้องเรียนตรงๆว่า เราก็ได้คุยกันหลายหน่วยงานเราก็เราก็คำนึงถึงถึงตัวเงินงบประมาณที่ที่มันสามารถทำได้นะครับก็ประกาศถึงผมผมได้เหมือนเดิมสิบไร่ครับ ผมก็ผมก็ทำเต็มที่นะครับแล้วก็หลายคนหลายท่านก็ทำเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในห้องอนุกรรมการเนี่ยก็ทำเต็มที่ด้วยความหวังดีเพื่อที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวนาจริงๆนะครับ
คือพันสองสิบไร่แล้วถ้าเกิดผ่านน่าจะเห็นวงเงินตรงนี้ลงไปได้เมื่อไหร่อะ
ก็ จริงๆแล้วก็อยากให้เร็วที่สุดนะครับก็ก็ขึ้นอยู่กับ คณะนบคชุดใหญ่ด้วยนะครับก็หวังว่าเขาจะตอบรับแรงปรารถนาจากชุดที่ผมเสนอไปครับ
พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังนะคะคุณผู้ชมที่มีการอนุมัติมาก่อนหน้านี้
อันนั้นเพิ่นเก็บหนูติ
ล่าสุดนะคะในส่วนของการประชุมนบขการตลาดครั้งที่ผ่านมาในที่ประชุมไม่มีการอนุมัติเรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังเพียงแต่ว่าจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียส่งต่อการประชุมนบขชุดใหญ่พิจารณาทบทวนเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งเนื่องมาจากสาเหตุเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการประชุมนบขการผลิตครั้งที่ผ่านมาค่ะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ
โอติ <laughs>
หนึ่งพัน บาทครัวเรือนไม่เกินสิบไร่ยังคงมีประเด็นที่จะต้องหารือ
พู้นน่ะ ผู้เพิ่นมาช่วยขอบคุณพี่น้องคักคักแล้วก็อีพ่อบ่อยู่ก็
และทั้งข้อดีข้อเสียส่วนตัวเลขพี่น้องเกษตรกรชาวนา
พี่น้องก็อุ้มก็หอมเนาะ
ที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรสูงถึงแปดแสนห้าหมื่น
มาช่วยคัก
ครัวเรือนเลยและวงเงินที่จะต้องใช้งบประมาณสูงถึงเจ็ดพันสองร้อย
มาเป็นกำลังใจ มีแต่แม่กับพ่อมาช่วยเด้อมื้อนี้
กว่าล้านบาท เพื่อส่งต่อที่ประชุมนบขพิจารณาในลำดับต่อไป
รถตะทิบ่มีคนขับ
ซึ่งเสียงสะท้อนตรงนี้นะคะคุณผู้ชมด้านคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยก็กล่าวว่ายังคงมีความกังวลใจในส่วนของการช่วยเหลือโครงการเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละหนึ่งพัน
อันนี้ได้
บาทที่ลงทะเบียนไว้
สามอุ้มแล้วจ้าบ่ทันได้แล้วเดะนี่
ยังไม่ได้รับความเห็นชอบในที่ประชุมนบขการตลาดในวันนี้
อุ้มหนึ่งเทิงรถอุ้มหนึ่งเอาไปตากบ้าน
แต่จะต้องมีการส่งเรื่องนี้ไปทบทวนในส่วนของนบขชุดใหญ่
อุ้มหนึ่งกำลังสิมาประมาณสี่อุ้มอะค่ะ
เพื่อที่จะดูมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเพราะว่ามีการลงทะเบียนไว้เยอะและงบประมาณสูงถึงเจ็ดพันสองร้อยล้านบาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ปีนี้ข้าวงามคักอีพ่อ พ่อคือให้ลูกได้ข้าวงามคักงามแน่พ่อ
เอาละค่ะเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนขั้นตอนในการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีแล้วก็เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง
เสียใจเด้ บ่อยู่นำลูกเนาะ ทำไมข้าวงามคัก
หากมีการเคาะจ่ายเงินเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะต้องดำเนินการเลยทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันค่ะแล้วก็เช็คทะเบียนเกษตรกรผ่าน อี ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะเป็นแอปพลิเคชัน Farmbook ก็ได้นะคะเพื่อเช็คทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยในการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรการจัดชุดทะเบียนเกษตรกรการประชาคมนั่นเองค่ะ
นะ สายไฟกระตุกเบิ่งนะปังอันนี้นาน้องนาน้อง
นอกจากนี้นะคะหากมีการอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วก็จะเป็นในส่วนของบอร์ดธกสอนุมัติจ่ายเงินค่ะหลังจากที่มีการจ่ายเงินทะเบียนเกษตรกรจากกรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งให้กับทางธนาคารธกสและธกสก็จะจ่ายเงินเป็นรายจังหวัดนะคะ
ลงข้าวเหนียวจ้ากำลัง เลย มาเด้อเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้อง ตอนนี้เกี่ยวข้าว
แล้วก็เป็นรายวันนะคะว่าจะจ่ายกี่วันกี่วันนะคะเพราะฉะนั้นทะเบียนเกษตรกรตรงนี้มีความสำคัญมากๆและถ้าหากมีการจ่ายเงินเกษตรกรสามารถเข้าไปตรวจสอบช่องทางในการโอนเงินได้เลยผ่านเอช
เว้ามายามใดก็คิดฮอดพ่อยามนั้นเนาะ ปีนี้เลา ข้าวหลายหลาย
ที ที พีสแลช สแลช ชงโค ดอทอินบีซีดอท
เต็มหลายได้สามสี่อุ้มแล้ว
คอมค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากเลยนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แม่อยู่ ของอีหล้าก็สิ